สวัสดีค่ะพรพร Family นะคะ พามาชมสวนค่ะ ถ่ายวิดีโอ เท่าแก่มาเก็บ อะไรนะมาเก็บกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ เอาไปต้ม
กระเจี๊ยบ
เอาไหนอะ
มาเก็บกระเจี๊ยบกันสองคนพี่น้อง
ไปเก็บตรงไหนอะ มาเก็บมันตรงไหนอะ
เอานี่
โกไหนอะ โกฝั่งนี้เหรอ
ก็เลือกอันใหญ่ๆนี่แหละ
เออ ตรงกลางนี่เหรอ หมดนั่นเนี่ยหมดฉันโหลดนั่นนะ
มีแต่มุด
ไม่จัง ฮะ ให้ก็สั่งตีโนตีบ้าน
ไหนดูช่องงามๆเอา ลูกสวยๆ
แบบนี้เลย
อันนี้ต้นยางพารา ก็ข้างๆก็ พ่อปลูกกระเจี๊ยบไว้
เดี๋ยวตุ้งมากี่ลูกอะ
มะพร้าว
ลูกเดียวเดี๋ยว
ไหนดูกระเจี๊ยบที่ได้ ฝีมือสองพี่น้อง เนี่ยคุยไม่เจ็บด้วยมือ <laughs> ตัดตังกิน น้ำเท่มมือเลย <laughs> พอ สวนยาง ฝั่งนู้นก็สวนยาง360 องศา แล้วก็มีกระเจี๊ยบนู่นแถวข้างในก็มี จ้างเขามาตัดหญ้า นี่มีต้นมะพร้าวมีกล้วย นั่นคือต้นสตอ ดูต้นสตอตรง
มันมีสักบุ้ง
สตอ ไม่มีฝักเลยสักฝักหนึ่ง ไปแล้ว ฝั่งนู้นก็มีกล้วย มีผลไม้รวมๆกัน ชมสวน มาช่วยหิ้วตักทุ่งมา มะพร้าวจะสุกก็มี แล้วไม่อ่ะ มาอีกมา เราไปเอาสักอันก่อน ทุเรียน สับปะรดยังมี อันนี้ต้นส้ม
ต้นอะไรไม่รู้มีลูก
ไอ้นี่ไง ที่เราเอามาจาก ระยองอ่ะเอ้ยชลบุรีอ่ะนั่นนะลูกสุกแล้ว
ต้นอะไร
ลูกท้อน
อ๋อกินได้ไหม
กินได้
เนี่ยนี่สุกแล้วเหลืองเลย
เนี่ย
ถูกไหม
แต่ลูกมันไม่ใหญ่เนาะ
สุกกว่านี่ มันไม่สุก
อันนั้นแหละเอาไปบ่ม
ฮัลโหล
เด็ดเลยเดี๋ยวมันร่วง
อืม
ว้าว
สีลูกท้อ
เซียนท้อที่เขาเรียกเซียนท้ออ่ะ พริก กระท้อน
เก็บภาพมาให้ชมแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ